ดื่มกาแฟในยามเช้าค่ะ วันนี้อาการล่อแร่ <laughs> ไม่สบาย นี่วันนี้บัวมีไข่ลวกนะ อันนี้บัวลวก อันนี้มันสุกเกิน มันดิบเกิน ก็เลย สองฟองใส่จะสุกเกินแล้วป่ะเนี่ย โอ้ย นี่กำลังดีเลย บัวชอบเป็นเจลลี่ รู้สึกว่า แล้วแต่นะคะ อันนี้มันไม่ลวก มันจะสุก แล้วแต่ว่าใครจะชอบเป็นเจลลี่หรือแบบไหนนะ แต่บัวจะไม่ชอบดิบเท่าไหร่ เนี่ยกำลังดีเลย กำลังเนี่ย กำลังเป็นเจลลี่พอดีเลย ลูกเมื่อกี้มันดิบเกิน เนี่ยบัวจะชอบให้ไข่แดง แต่บัวว่าอันนี้มันไม่เป็นลวกแล้วมันดิบแล้วมั้ง แต่อร่อย ไม่บัวจะอะไรนะ <laughs> บัวเอาไว้นานด้วยแหละ แต่ตัวเมื่อกี้เนี่ยตัวแรกอะ <laughs> นี่สวยเลยอะดูดิ นี่อร่อย กี่ฟองเนี่ย 3 ฟองแล้วนะเนี่ย <laughs> พอดีเลย ตัวนั้นไม่สุก ตัวนี้กำลังพอดีเลย 2 ฟองเนี่ย แต่ที่จริงมันต้องดิบกว่านี้นะ อร่อย อร่อย เนี่ย ใส่ลงไปพริกไทย อุ้ย มีซอสมิกกี้ด้วยนะ เนาะ ถ้ามันต้องเป็นอย่างเงี้ย ถ้ากินไข่ลวกแล้ว <laughs> ไม่4 ฟองนะ วันนี้3 ฟองพอ น่าทาน เนี่ย เจลลี่น่าทานเลย ส่ง บัวต้องคนนะ เพราะว่าบัวชอบเนี่ย ทุกคนจะหาว่า เอาพริกไทย บัวจะได้ทานยาไง ซอสแม็กกี้บ้านเราเลยนะ ตามด้วยกาแฟดำ เมื่อคืนอยู่ดีๆนะ เป็นไข้ขึ้นมาซะงั้นเลย อุ้ยอร่อยอะ ไข่2 ฟองบัวสุกไป ไข่แรก ไอตัวแรก ที่จริงมันไม่สุกหรอก แต่บัวตั้งให้ บัวจะ ถ้าบัวกินอะไรแบบนี้ <laughs> การทำ YouTube อะไรบางครั้งก็ อร่อยอ่ะ มัน หอมพริกไทย อุ้ย หยดใส่หม้อตัวเองซะนะ ไข่หก ตามด้วยขนมปัง เพราะว่าบัวจะทานยาไง ต้องพริกไทยบ้านเราพริกไทยที่นี่ มันต้องพริกไทยขาวบ้านเรา ไข่แดงไข่บัวต้องแดงนะทำไม อร่อยอ่ะ บัวไม่ต้มนะ บัวเทน้ำร้อนลวกเอาอ่ะเหมือน เขาต้มแล้วบัวกะไม่ถูก กาแฟดำนะคะ ดื่มกาแฟเครื่องแล้วกาแฟชงอ่ะมันไม่หอมอ่ะ บางคนเขายกซดเลยนะ แต่บัวไม่ชอบ ยกซดแล้วมันเรียกอะไร มันติดปาก ชื่นใจอ่ะหอมพริกไทยอ่ะ ขออีกหน่อย วันนี้บัวจะทำแกงป่าปลาทรายอยู่นะเนี่ยต้องทำ บัว มีสตออยู่ ขึ้นกันเยอะอยู่เจ้า ช่วงนี้จะไม่ไปหาใครจะว่าเด้ออาการไม่ค่อยดีเอาร้อนซะแล้ว บัวต้อง เครื่องซักผ้าก็พังเลยเนี่ย วันก่อนนะเตารีดพังวันนี้เครื่องซักผ้าพัง โอ้ย โอ้โหพริกไทยบัวดู การกินไข่ลวกนะเขาต้องยกส้นเลยนะแต่วันนี้ ของบัวไม่ใช่ไข่สองฟองฟองเดียวทั้งบัวสามฟองนะ ที่จริงนะบัวลวก perfect นะแต่บัวมาตั้งวันนี้นานไปหน่อยแต่มันก็อร่อยเนี่ย เอาอีกละตัวป่วน What's the matter? Not for you, sweetheart. Not for you. แต่ถ้าเป็นพ่อเขานะเขาจะเลียปากปั๊บเลยนะแต่บัวเขาไม่กล้า หนอ เขาไม่กล้าไง เพราะเขาแม่เรา เตียงนอนเหมือนกันถ้าบัวไม่เรียกเขาก็ไม่ขึ้น No, not for you, sweetheart. No, you're not allowed to eat. It's toast. Not for you. Not for you food. Get down. Good girl. Get down. Jessica, down. Down. Don't naughty. Come on. Get down, sweetheart. Jessie, down. Down. Come on. Why you ignore me? Get down. ไม่ต้องขึ้นมาเลย I know. I love you. But not your food, sweetheart. Get down, please. Come on. Down. Jessica. Good girl. Yeah. Why you want me to give a second voice? อร่อยอะไข่ขาวเป็นเจลลี่เนาะ ไข่3ฟองในยามเช้า <laughs> คนไม่สบาย ที่จริงบัวไม่หิวนะแต่บัวจะทานยาไง หมดละอร่อย ตื่นมาเนี่ย ล้างแต่หน้าแปรงฟันนะเนี่ย <coughs> ลิปสติกบัวตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ลิปสติกของไอ้ <laughs> มันติดดีมากเลยนะ บัวต้องใช้ไอ้วัสลีนเช็ดออก น้อง darling please ก็เดา No please กาแฟดำ ชื่นใจเนาะได้ดื่มกาแฟยามเช้า มันก็แล้วแต่บางวันนะบางวันโบก็ใส่ Coffee-mate อยู่นะ บางวันก็อยากกินแบบมีน้ำตาล แต่วันเนี้ย พอแล้ว เราต้องพริกไทยขาวอะถึงจะหอมอันนี้มันเป็นพริกไทยดำ โบเป็นคนที่ทานพริกไทยมากเลยนะเยอะมากเลย นะพอใส่เสื้อออกถอดออกก็หนาวพอใส่ก็เย็น พอใส่ก็ร้อนไม่ใช่เย็น ขนมปังบัวดูบัวใส่เนย ขนมปังก็กินกับอย่างเขานะบัวจะชอบเราแล้วก็มี เม็ดทานตะวัน แต่เขาจะไม่ทาน ประมาณนี้ตื่นเช้ามา ถ้าบัวไม่หิว บางวันเป็นนะ ตื่นมาหิวอยากกินอาหารไทย แต่ถ้าบัวไม่หิวเนี่ยบัวจะทานอาหารไทยไม่ได้เลย เนี่ยบัวจะได้ขนมปังก็คือ breakfast น้อยนักน้อยหนาบัวจะทานแบบหนักๆอาหารเช้า แต่ก็เป็นนะ ช่วงที่บัวเป็นในใบทองเลยเนี่ย บางทีนึกขึ้นมาอยากหิวข้าวอยากกินอันนั้นนะโอเคกิน แต่นี่ถ้าบัว feel อย่างนี้นะบัวไปกินบัวกินไม่ทานกินไม่ได้นะ อาหารไทยอะเผ็ดๆนะ Sweetheart not for you no not for you หรือว่าถ้าเป็นพ่อเขาเนี่ยเขาจะเลียปากแลบเลยนะ <laughs> แต่กับบัว no เขาไม่กล้า What you doing? ถ้าคนรักหมาเนาะ No เฮ้ย Don't you dare no get out Leave me alone please <coughs> นานมาแล้ว เออ sorry get down please come on leave me alone อะไรเดี๋ยว you cut cold for me come on get down แล้วติดหวัดกับแม่นะลูก หมาก็เป็นไข้นะ Get down please good girl สุดยอด แค่นี้นะมื้อเช้า ไข่3ฟอง ขนมปังแผ่นเดียวก็พอแล้วกินไม่หมด ก็ทานยา ทำงานบ้าน ทำยาแล้วก็ทำงานบ้าน วันนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าปูเพื่อนเขามาเมื่อวันก่อน2คน ชีวิตจริงสดๆในยามเช้า Sweetheart ดูดิ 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 จะขึ้นมาให้ได้ ไม่ใช่อาหารเธอลูก You eat already sweetheart You not allowed หืม บัวต้องปิดประตูเพราะว่าเขาประชุมบัวก็อยู่ในครัวเนี่ยนะบางทีชีวิตบัวบางคน ร้องเพลงก็อยู่อย่างนี้อะไรเนี่ย บัวอยู่ตรงไหนมันมีความสุขบัวอยู่เนี่ยบางทีบางคนบอกเฮ้ย บ้านหลังใหญ่ทำไมแบบ It's my life ฉันทำอะไรฉัน happy ฉันอยู่ตรงนี้ คนเราความชอบเหมือนกันบัวเป็นคนที่ติดครัวมากเลยนะ วันๆเนี่ยบัวไม่ไปไหนนะ ห้องโทรทัศน์มีทั้งสองห้องนะห้องไอ้เนี่ยตรงโน้นมีห้อง ไอ้ รับแขกตรงนั้นแล้วก็ station ทางโน้นก็มีโซฟามีโทรทัศน์ทั้งสองแต่บัวเป็นคนเนี่ยนี่คือชีวิตบัว เนี่ยพอไม่เน้นบัวก็อยู่กับ YouTube เนี่ยบางทีก็ฟังเพลงดูข่าวแค่นั้นแหละชีวิตบัวก็ทำงานบ้าน จะหยุดหรือจะนอนไม่มีใครบังคับจะนอนตื่นเที่ยงแต่ถ้าใกล้เที่ยงอ่ะเขาจะขึ้นไปอยู่เพราะว่าเนี่ยมันเป็น lunch time ของเขาเขาจะถามว่าพูดจริงๆว่าเรายังอยู่ไหม <laughs> แต่ส่วนมากทุกวันนี้บัวไม่ค่อยนอนตื่นสายนะ 6-7 โมงเช้าบัวก็ตื่นแล้วเพราะว่าลูกสาวบัวเนาะ แต่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยบัวนอนเต็มอิ่มอยู่นะเพราะว่าถ้าหนาวแล้วบัวจะนอนหลับสบายถ้าหน้าร้อนนี่บัวจะนอนวันละไม่ เกิน4 ชั่วโมงหรอกคือมันหลับไม่ได้ โอเคนะคะขอบคุณทุกคนนะคะอาจจะยาวเกินไปใครเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ทำนี่แหละ วันๆเหมือนชีวิตบัวเนี่ยแหละอยู่นี่แหละ เดี๋ยวก็จะออกไปให้กำลังใจเพื่อนๆเนาะ ดูว่าอาการแบบนี้แต่จริงนะบัวไม่สบายบัวไม่เคย ล้มนอนมอนเสื่อบัวจะไม่เคยนะโอเค พานามีตื่นมานั่นแหละแต่บัวก็ทานยานะคือรู้ว่าเป็นไข้ว่ะเรา แต่ถ้านอกจากว่าวีดจริงๆไม่ไหวจริงโอเคอาจจะพักผ่อนจะหลับอยู่และบัวเป็นคนตื่นมาแล้วออกจากที่นอนบัวคนนอนกลางวันไม่เป็นนะบางคนนี่แบบว่า ทานข้าวสักพักคือเขาจะหลับแต่คืออย่างบัวเนี่ยบัวอยู่ในครัวเนี่ย คือเธอออกจากที่นอนแล้วคือจะออกมาเลยนั่นแหละบางทีบัวถึงไล่ดาวบางทีบัวไม่ทำอะไรบัวก็อยู่แต่บนที่นอนบางที10 โมง 11 โมงแต่พอตื่นลงมาแล้วบัวจะไม่หลับบัวจะไม่ขึ้นแบบบางที นอนมาละ2-3 ชั่วโมงแต่บัวก็ต้องเวลานอนบัวก็เนี่ยเที่ยงคืนตี 1บางทีถ้าไปเพลียก็ทวินหลับของบัวนะ คือถ้าบัวมูเหนื่อยจริงๆเนี่ย11 โมงไอ้5 ทุ่มถึงตี 1เนี่ย2 ชั่วโมงเนี่ยบางที เนี่ยนอกจากเลทจริงๆไม่หลับจริงๆบางวันตี 4ยังเคยตี 2ตี 3อ่ะคือนานๆจะเป็นที โอเคนะคะยิ่งคุยมันก็ยิ่งติดลมนะโอเคไหมคะบ๊ายบาย take care นะคะทุกคนอากาศหนาวดูแล take care นะคะขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะบ๊ายบาย